สวัสดีค่ะ เอ่อ ก็จะถึงวันแม่แล้วนะคะ วันนี้หน่อยก็จะมาชวนเพื่อนๆ ถักดอกมะลิทำเป็นเข็มกลัด ไว้ใช้ ในวันแม่นี้ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะติดเข็มกลัดไว้ข้างหลัง แบบนี้ก็จะได้เป็นดอกมะลิหนึ่งดอกนะคะ ยังไงก่อนจะไปดูอุปกรณ์หน่อยก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องประภัสสรไว้ด้วยนะคะ และกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่หน่อยลงคลิปในครั้งถัดไป ก็จะได้มีการแจ้งเตือนด้วย แล้วถ้าเพื่อนๆดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยได้นะคะ เพื่อที่หน่อยจะได้ นำไปปรับปรุงในการทำคลิปในครั้ง ต่อไปนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีเป็นไหมพรมสีพายสีขาว จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะที่เพื่อนๆมีสีขาวไว้สำหรับทำดอกมะลินะคะ แล้วก็จะมีสีเขียว ไว้ทำใบนะคะ แล้วก็จะมีลวดเอาไว้ทำ ขอบของใบ เข็มใช้เข็มทองเบอร์สามทับศูนย์นะคะในการถัก แล้วก็จะมีเข็มไว้สำหรับเย็บนะคะ มีกรรไกร แล้วก็จะมีตัวเข็มกลัด ที่เราจะเอาไว้ทำกัดเสื้อ ส่วนใบ ที่เราทำออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ วิธีถักก็เข้าไปดูที่ช่องของประภัสสรได้นะคะ หน่อยทำคลิปไว้แล้วเป็นคลิปที่ ถักใบกุหลาบแบบมีขอบนะคะ ก็คือเข้าไปดูได้เลย แต่ถ้าใครหาไม่เจอ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะแนบลิงก์ให้ แล้วยังไงเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มต้นโซ่ยี่สิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พอได้โซ่ยี่สิบแล้วขึ้นโซ่ไปอีกสามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วพันหัวเข็ม ถัก F แทงลงไปตรง หลักถัดไปนะคะ แล้วถัก F ไปทุกหลักเลยนะคะ จนจบแถว เนี่ยค่ะ ถัก F ไปทุกหลักเลยนะคะ เนี่ยค่ะถักมาจนจบแถวที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ จะได้ทั้งหมด ยี่สิบ แถวนะคะ ของแถวที่หนึ่ง ยี่สิบ หลักก็คือเท่ากับ เอฟ สิบเก้า แล้วที่เราขึ้นโซ่ไปสามไปอีกหนึ่งหลักก็รวมกันเป็น ยี่สิบ หลักนะคะ ของแถวที่หนึ่ง ขึ้นแถวที่สองนะคะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม พลิกชิ้นงานกลับ แล้วถัก F แทงลงตรงหลักแรกนี้เลยนะคะ สี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ พอได้ครบ สี่ เอฟ แล้วเราก็ถักโซ่สี่ สอง สาม สี่ ถักโซ่สี่ แล้ว C ลงตรงหลักถัดไปนะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วง ลอดห่วงขึ้นมา แล้วขึ้นโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เนี่ยค่ะ ก็จะได้กลีบมะลิหนึ่งกลีบเป็นแบบนี้ พอกลีบที่สองเราก็ทำเหมือนกัน ถัก F ลงที่เดิม สี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ พอได้สี่ F แล้วก็ถักโซ่สี่เหมือนเดิม สอง สาม สี่ ถักโซ่สี่แล้ว C ลงตรงหลักถัดไป เกี่ยวไหม ลอดห่วงขึ้นมา แล้วขึ้นโซ่สาม สอง สาม ก็จะได้กลีบที่สอง แล้วเราก็ถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถัก ทุกกลีบเราจะถักเท่ากันนะคะ ก็คือขึ้นโซ่สามแล้วก็ สี่ เอฟ ลงในหลักเดียวกัน พอได้ สี่ เอฟ แล้วโซ่สี่ สี่ ปิด แทงเข็มลงตรงหลักถัดไป เกี่ยวไหม ดึงลอดห่วงขึ้นมา แล้วขึ้นโซ่สาม สอง สาม เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นกลีบที่หนึ่ง กลีบที่สอง กลีบที่สาม ทำมาจนจบ แถวเลยนะคะ ของแถวที่สอง พอถักมาจนถึงดอกสุดท้ายนะคะ ของแถวที่สอง เนี่ยค่ะ ก็จะได้ พอเราถักจนจบแถว ก็จะได้กลีบมะลิเป็นแบบนี้นะคะ ออกมา ของแถวที่สอง พอจบแล้วเราก็ สี่ รอบนี้เราจะพอแล้วนะคะ ก็ตัดไหม ไว้ยาวๆหน่อยนะคะ เผื่อเย็บ เพื่อที่เราจะเอาไว้เย็บ ดอก การ ตัดปลายไหมไว้ ในการทำดอกเราจะถักแค่สองแถวนะคะ พอได้ออกมาแบบนี้ เราก็จะเย็บดอกกัน จับแบบนี้นะคะ พัน พันให้เป็นวงกลม ก็คือ ม้วนดอกเขาให้เป็นวงกลม จัดกลีบเข้าให้ ให้เข้าที่ ก็จะได้เป็นดอกมะลิ บานๆนิดนึง หนึ่งดอก เสร็จแล้วเราก็เอาเข็ม ที่เราเตรียมไว้มาร้อยกับ ตัวที่เรา ตัดปลายไหมไว้นะคะเพื่อที่เราจะเย็บดอก ให้เข้าที่ ให้อยู่ตัวอยู่ทรง พอเราร้อยเสร็จเราก็แทงขึ้นไปเลยนะคะ แทงเข็มขึ้นไป เย็บดอกของเขาให้อยู่ตรงตรงปลายเนี่ยเราก็ทำให้เขาแบบเข้ามาชิดๆนึงก็คือจัด จัดดอกให้สวยงาม จัดกลีบ เนี่ยค่ะก็เย็บ เย็บไปเรื่อยๆก็คือเย็บให้ให้ให้เขาอยู่ เนี่ยค่ะพอเราเย็บติดแล้วก็นี่ คราวนี้เราก็เอามาเย็บ ติดกับ ใบนะคะ เนี่ยค่ะก็เอาใบมาเย็บติด แล้วก็ เย็บติดกับใบ ค่ะ เย็บกับใบแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเย็บเข็มกลัด ไว้ข้างหลังนะคะ ก็ แทงแทงเข็ม ลงมาข้างหลังของใบเลยนะคะ เราจะเย็บต่อกันเลย ครั้งเดียว แล้วเอาเข็มกลัดที่เราเตรียมไว้ มาวาง มาวางตรงที่เราจะเย็บนะคะ นะคะก็เย็บ เย็บให้เขาติดกัน ดึงให้แน่นเลยนะคะ รอบแรกแล้วก็เย็บรอบสองอีก เย็บกลับไปกลับมาให้แน่นๆให้เพื่อที่จะได้อยู่นะคะกับเข็มกลัดและดอกของเรา พอแน่นแล้วเราก็ เก็บไหมให้เรียบร้อย ล็อกเขาไว้หน่อยนะคะก็จะจะได้ไม่หลุด เสร็จแล้วเราก็ตัด ก็จะได้ ดอกมะลิ เข็มกลัดดอกมะลิ สำหรับวันแม่หนึ่งดอกนะคะ รูปสำเร็จก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่ๆตุ้มๆบานๆนิดนึง ดอกใหญ่ด้วย เป็นไงมั่งคะเพื่อนๆ ดูวิธีถักเสร็จแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการถักดอกมะลิ เพื่อที่จะมาทำเข็มกลัด ไว้ใช้ในในวันแม่ ยังไงเพื่อนๆก็ลองถักกันดูนะคะ จะได้มีเข็มกลัดดอกมะลิ ไปไหว้คุณแม่กัน แล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หน่อยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือน เวลาที่หน่อยมี ลงคลิปในครั้งถัดไปนะคะ ยังไงหน่อยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ